สวยงามมากเลยครับ
โอเคอสมน่ารักที่สุดตบมือให้ตัวเองครับ
กราบเรียน ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านดร.สาธิตปิตุเตชะกระทรวงสาธารณสุขและหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผมนายแพทย์สมานกาญจนะขออนุญาตนำเสนอ สำหรับโรงพยาบาลของเราเนี่ยนะฮะก็เป็นโรงพยาบาลซึ่ง สาธารณสุขเรานะฮะตั้งแต่ท่านรองปลัดที่ดูแล นะฮะท่านผู้ตรวจท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและก็ทีม ก็อยู่เป็นเลขตัวเดียวนะฮะ สะสมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 7,300 นะฮะที่ประมาณ 2,000 กว่านะครับหลังจากนั้นก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะท่าน เริ่มมาครั้งแรกที่เป็นโอไมครอน
มีเยอะเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะว่าพวกเราชอบกินอาหารมันๆใช่เปล่า แต่รู้เปล่ามันแก้ได้นะกินของอร่อยกินของมันแล้วไม่อยากให้มีตัวเลขเบาหวานความดันเพิ่มมากขึ้นทำไงรู้ไหม ทำไง ทำไงครับ พูดเสียงดังหน่อยแสดงไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ชื่ออะไรเรา มนฤดี ชื่อเหมือนนางเอกหนังสมัยผมเป็นเด็ก รุ่นนี้ไม่รู้จัก รู้จักป่ะ รู้จักไหม มนฤดียมาภัยนี่เก่ามากนะ หมอเอกไม่รู้จักชัวร์ <laughs> เราออกกำลังกายผ่านโครงการอะไร โครงการอะไร อ๋อก้าวท้าใจเจ้าของโครงการอยู่นี่ ลุกขึ้นยืนหน่อยรองทิบดีนี่ มีหน้าที่ต้อง ทำให้ก้าวท้าใจมีคนเข้าระบบมากกว่านี้นะ ไหนใครเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจแอปพลิเคชันก้าวท้าใจแล้วยกมือขึ้น โอ้เก่งมากตบมือให้อสมและสสจนะ อยากได้เพิ่ม นะครับเพราะว่าถ้าเราชอบกินอาหารมันๆชอบกินอาหารอร่อย ก็เหมือนหลักธรรมชาติเอาเข้าแล้วต้องเอาออก เมื่อเช้าผมไปวิ่งมา ทำไมผมชอบออกกำลังกายรู้ไหมผมชอบทานเนื้อ ชอบทานเนื้อติดมัน ใช่ไหมแล้วมันก็เพิ่มคอเลสเตอรอล ไขมันเลวผมก็ขึ้นมาทุกวันเพราะกินยา คุณหมอก็แนะนำให้ผมกินยา แต่ผมก็บริหารจัดการตัวเองโดยการที่ออกกำลังกายเป็นประจำ นะครับผมก็รู้ปริมาณเพราะฉะนั้นเรารักษาสมดุลในร่างกายเราได้นะครับอสมเก่งที่สุดแต่เราต้องช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้น เราช่วยกันไปรณรงค์ให้คนแก่ที่บ้าน คนติดเตียง รู้เปล่าตอนนี้คนที่เสียชีวิต จากโควิดโอไมครอนเนี่ยซึ่งมันไม่รุนแรงเท่าไหร่เนี่ยคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นคน เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะครับแล้วก็เป็น คนที่สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาคนพวกนี้ฉีดวัคซีนเข็ม3ให้ได้เนี่ยมันจะลดการเสียชีวิตได้อย่างมากเลย ลดการทำงานของพยาบาลด้วย ดีไหมครับพยาบาลครับ